สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ ชี้แจงในเรื่องของแนวทางเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวดประจำวันที่ 1 เดือนมีนาคม 2563 ตอนนี้ก็เป็นที่ข้อสงสัยนะคะ แล้วก็เป็นที่ข้อกล่าวหาเยอะมากเลยว่า มีการให้เลขก่อนในกลุ่ม นะคะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ซึ่ง นะคะ เราตัวเจ๊เองเพิ่งจะทำเลขสดๆร้อนๆในวันนี้เลยตอน 5 โมงเช้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลงให้ส่งให้แอดมินตอนเที่ยง และเที่ยงแอดมินก็ลงให้ในกลุ่มก่อนเป็นที่แรกบางคนก็บอกว่าเอ้ยก่อนหน้านี้ก็เห็นเลขนี้อยู่แล้วเต็มหน้าเฟซไปหมดเลยมีวงในวงเนยหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะนะคะ วงในวงอะไร ก่อนหน้านี้ที่เราเห็นนั่นคือใบปลอมบางคนบอกอุ้ยใบปลอมมันบังเอิญเหมือนใบจริงนะคะ อันนั้นก็เราก็ไม่สามารถไปกำหนดได้มันเป็นใบปลอมนะคะให้เราสังเกตดีๆเลยว่าเลขมันไม่ได้เหมือนกันนะคะเลขมันไม่ได้เหมือนกันและเราไม่ได้มีแบบว่าที่จะมาทำแบบว่าอย่างนั้นแน่นอน เพราะว่าเลข เราทำให้เราลงให้ในกลุ่มไลน์ก่อนเป็นอันดับแรกไม่ฉะนั้นเจ๊โดนด่าแน่นอน ไม่งั้นจะมีกลุ่มไลน์ไว้ทำไม นะไม่งั้นคนจะ เข้ากลุ่มกันมาทำไม เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งแรกที่เราจะทำคือเราต้องลงในกลุ่มก่อนเป็นอันดับแรก นะคะ ชี้แจงนะคะ ไม่ได้มีวงในมีวงในหลุดออกมานู่นนี่นั่นนะคะ ซึ่งใบปลอมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไร นะคะ เราลงให้ สดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเราให้ดูเลยว่าเราเนี่ยเพิ่งเขียน ตัวเจ๊เองเนี่ยเพิ่งเขียนสดๆร้อนๆเลยนะคะ วันนี้ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายนะคะ ถ่ายตอนวันที่25นะคะ25เวลา 11 นาฬิกาและเที่ยง ลงให้แอดมินแอดมินก็ลงให้ในกลุ่ม ตัวแอดมินเองยังไม่รู้เลยนะคะว่าเลขที่เจให้คือเลขอะไร เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีการหลุดวงในไม่มีการหลุดออกจากกลุ่ม เพราะว่าเราก็ให้ในกลุ่มก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว ถ้าเห็นก่อนหน้านั้นก็คือปลอม และอีใบปลอมเนี่ยมันก็สึกปลอมได้แบบเป๊ะวังเป๊ะเวอร์เป๊ะวังมาก ซึ่งตรงกับใบจริงมากนะคะ โอเคนะคะ ขออนุญาตตอบเพียงแค่นี้ เราอธิบายให้บางคนฟังบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็ เนาะดราม่าเยอะมากๆนะคะขออนุญาตชี้แจงนะคะว่า ใบปลอมเราก็แจ้งแล้วว่ามันคือปลอมนะคะ เราไม่รู้เลยว่าอีใบปลอมเนี่ย มันจะปลอมเลขเราปลอมเลขไหน มันคือมันเขาเข้าใจว่ามันมาตรงสองงวดแล้วไง มันมาตรงสองงวดมันก็เลยเกิดความดราม่า นะคะ โอเคค่ะ